สวัสดีค่ะ อยู่ในช่วงข่าวสารรอบบ้าน 6 สิงหาคม 2564 ที่เราได้ยินมาว่ามีการปิดตลาดเป็นยังไงบ้างคะคุณพงษ์
เทศบาลตำบลกุดจับให้ปิดตลาดนัด ตลาดคลองถมชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 เป็นระยะเวลา 30 วัน
ก็คงจะไม่ได้ไปตลาดแล้วนะคุณป้า เออใช่ แล้วที่ได้ยินมาว่ามีการกักตัวในหมู่บ้านเราล่ะคะคุณป้า
ที่กักตัวที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ในวัดบ้านดงธาตุจำนวนผู้ที่กักตัวจำนวน2ท่าน อาหารที่ได้รับจากการสนับสนุนจากอบต.วันละ100 บาทค่ะ ต่อคนนะคะ จนครบ 14 วันของการกักตัวค่ะ
สำหรับข่าวสารรอบหมู่บ้าน ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ